กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีตุลครับ ท่านใดที่ทราบแล้วหรือเช็คแล้วว่าวันเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยครับ แต่หากท่านใดยังไม่ทราบ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว เป็นดาววาสนาของคนราศีตุล ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้ ในวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า นี้ ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วน แต่ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบะที่แปลว่าจุดเสีย จุดช้ำ หรือจุดรั่ว ได้ตำแหน่งเป็นประหรือประเกษตรที่แปลว่าอ่อนแอไม่มั่นคง แม้ดาวจะได้เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็ตาม ซึ่งจะส่งผลให้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า นี้ ชาวลัคนาราศีตุล อาจจะมีปัญหาให้แก้ไข มีเรื่องราวเกี่ยวกับคู่ครองคนรักทำให้ไม่สบายใจ ความเห็นไม่ค่อยจะตรงกัน ไม่ค่อยลงรอยกัน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วน คู่สัญญา การลงทุนหรือการร่วมลงทุนธุรกิจร่วมค้า อาจมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ครับ ฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ชาวลัคนาราศีตุลควรงดการลงทุนที่มีความเสี่ยง งดการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนนะครับ ต่อมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที ดาวพระศุกร์ดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ จึงส่งผลพลังในด้านดีและสิริมงคลครับ เรือนมรณะในดวงจึงหมายถึงความสำเร็จจากการเดินทางไกล การได้รับมรดก การเงินของคู่ครอง รายได้จากหุ้นส่วนและกำไรจากหุ้น ส่งผลให้ ดาววาสนาของชาวราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน จนถึง สิบสาม กรกฎาคมของปีนี้นะครับ คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลัง มีจิตใจมุ่งมั่น ฮึกเหิม ร่างกายพร้อมลุยกระฉับกระเฉงครับ หากคุณมีงานหรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเดินทาง รถส่งของรับส่งสินค้า โลจิสติก ก็จะประสบความสำเร็จได้ กิจการไปได้ด้วยดี หรือบางท่านจะมีโอกาสได้รับหลักทรัพย์ที่เป็นมรดกจากบุพการี บิดามารดา แบ่งมอบให้คุณครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวจันทร์นี้โคจรเร็วย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งโดยประมาณ ดังนั้นต้องดูและพิจารณาดวงเป็นช่วงๆ โดยเน้นข้อคิดข้อระมัดระวังช่วงเวลาที่ดาวการงานของคนราศีตุลโคจรยกเข้าสู่ราศีที่เป็นเรือนทุกสถานะหรือเรือนที่ให้โทษครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนนี้ ดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวการงานของคุณยังสถิตในภพที่เก้าถึงสิบเอ็ด ซึ่งเป็นภพที่ให้คุณแก่ดวงครับ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท ข้าราชการงานจะยังคงราบรื่นดีอยู่ครับ มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน และมีโอกาสได้เสนอผลงาน เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาเจ้านาย ได้เชื่อถือครับ ส่วนเจ้าของกิจการงานฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวกิจการก็ยังคงดำเนินได้ต่อเนื่องรายได้ดีสม่ำเสมอครับ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่กำลังหางานว่างงานอยู่ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้งานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามเขตข้ามจังหวัดครับ ต่อมาวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายนนี้ ดาวพระจันทร์สถิตที่ภพที่ สิบสอง เป็นภพวินาศครับ ที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานออฟฟิศ จะต้องละเอียดรอบคอบให้มาก งานอาจไม่ได้ราบรื่น มีสะดุดเป็นระยะ หรืออีกความหมายหนึ่งคืองานหรือโปรเจกต์ โครงการที่คุณกำลังทำ ตั้งใจทำ เตรียมนำเสนอ มีโอกาสต้องถูกปิดแฟ้ม ยกเลิก หรือระงับเลื่อนไปก่อนครับ เจ้าของกิจการ เจ้าของบริษัทธุรกิจ ฟรีแลนซ์ กิจการอาจจะมีสะดุดไม่ราบรื่น หรืออาจถูกยกเลิกออเดอร์ หรือนัดหมาย อีกความหมายหนึ่ง อาจมีเหตุให้คุณต้องเสียเงิน เพื่อซ่อมแซมปรับปรุงสถานที่ทำงาน โรงงานออฟฟิศ หรือซ่อมแซมปรับปรุงเครื่องจักร อุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหาเงินของธุรกิจของคุณครับ มาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ดาวพระจันทร์สถิตที่ภพอริที่แปลว่าอุปสรรค ศัตรู หนี้สิน จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุล ผู้ที่ทำงานประจำ พนักงานออฟฟิศ งานอาจไม่ได้ราบรื่นนะครับ มีปัญหาต้องแก้ไข หรือมีเรื่องขัดแย้งกัน กับคนที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานครับ ส่วนเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์ธุรกิจ อาจมีปัญหาภายในบริษัทเอง โดยที่คุณควรปรับปรุงสถานที่ทำงานบริษัทธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าและบริการ ห้างร้าน ร้านอาหาร ต้องปรับปรุงและยกระดับสินค้าหรือบริการให้ดีขึ้น เพื่อให้ธุรกิจของคุณยังคงดำเนินต่อไปได้ ไม่เช่นนั้น ธุรกิจของคุณมีโอกาสที่จะถูกคู่แข่งเบียดแย่งลูกค้า หรือส่งผลให้คุณเสียส่วนแบ่งการตลาดครับ ต่อมาเรามาดูดาวเจ้าเรือนที่สนับสนุนการงานอาชีพของชาวราศีตุลครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน เพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณในเดือนมิถุนายน ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ดาวพระอาทิตย์สถิตที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสิ้นสุดความพลัดพราก ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงเวลานี้มักต้องสูญเสียลาภผลผลประโยชน์ต่างๆ หรือหากได้ลาภผลมาก็ยังไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้ ต้องสูญเสียไปทางใดก็ทางหนึ่ง ขอแนะนำว่าเมื่อคุณได้ลาภผลมาเป็นเงิน ก็ไม่ควรเก็บไว้นะครับ ต้องรีบนำไปลงทุน โดยการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนไกล ก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ เพราะว่าคำว่าภพมรณะยังมีความหมายที่ดี ที่แปลว่าการเดินทางไกล การต่างประเทศ อีกความหมายหนึ่งนะครับ ก็คือช่วง สิบห้า วันนี้ คุณจะมีเพื่อนที่คอยขัดลาภขัดผล มิตรสหายจะทำให้คุณเกิดความเดือดร้อน ยุ่งยากให้คุณนะครับ ต้องมาตามแก้งานแก้ปัญหา ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในช่วงนี้มีสติ มีแผนเตรียมการให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีครับ เมื่อถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนสุภะที่แปลว่าความดีงาม ความเจริญก้าวหน้า ผู้อุปถัมภ์ได้มาตรฐานดวงราชาโชค ที่แปลว่ามีความนิยมอย่างมาก มีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์จะส่งผลให้นับจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้จนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมของปีนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้รับลาภผล มีลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา หรือผลประโยชน์ผลตอบแทนพิเศษ จากงานธุรกิจ กิจการที่คุณทำอยู่ หรือได้รับงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ผลตอบแทนถือว่าคุ้มค่า มีงานทำอยู่เสมอ และมีลาภผลดีนะครับ และที่สำคัญก็ยังได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือจากมิตรสหายที่เป็นมิตรแท้ของคุณครับ ส่วนเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัว ฟรีแลนซ์ ในช่วง สามสิบเอ็ด วันนี้ มีโอกาสได้รับงานพิเศษ จ็อบพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นออเดอร์ใหญ่ หรือหลายๆออเดอร์เข้ามาในช่วงนี้ครับ มีโอกาสเฮงปังรวยครับ และในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย สิบห้า บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ หรือทำบุญเป็นสิ่งของ สิ่งของอุปโภคบริโภคประเภทน้ำ น้ำดื่ม เครื่องภาชนะให้กับวัดสำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคให้กับผู้ยากไร้ สถานสงเคราะห์ แผนกผดุงครรภ์ของโรงพยาบาล เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้หลักทรัพย์ ในเดือนมิถุนายนนี้ ช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้า ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณยังคงสถิตที่เรือนอริที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูหนี้สิน ส่งผลให้การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีตุลช่วง ยี่สิบห้า วันนี้ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัวการลงทุนไม่ควรลงทุนในส่วนที่เป็นการลงทุนความเสี่ยงสูง การใช้เครดิตสินเชื่อควรพิจารณาให้สมเหตุสมผลครับ สำหรับเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีรายได้เข้ามามากนะครับ แต่ก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนผันแปรครับ ส่วนใครที่ทำงานเป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือน ควรแบ่งเงินไว้ใช้จ่ายให้เป็นสัดเป็นส่วนให้ดีครับ ชาวลัคนาราศีตุล จึงควรวางแผนการเงินล่วงหน้าไว้ของเดือนนี้ให้รอบคอบและระมัดระวังครับ ทั้งนี้ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงหกมิถุนายนมีดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศสถิตร่วมในเรือนปัตตนิและมีดาวพระราหูสถิตร่วมกัน ซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้เป็นคู่ศัตรูกัน ดังนั้นในสัปดาห์แรกของเดือนนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องการติดต่อ สื่อสารการเจรจา เอกสารสัญญาต่างๆ จะติดขัดหรือมีปัญหานะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด การผิดนัด การผิดสัญญา ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ คิดให้ดีก่อนพูด ก่อนเซ็นเอกสารครับ ถ้าหากสามารถเลื่อนนัดเลื่อนวันเซ็นเอกสารสัญญาได้ ก็ขอให้เลี่ยงในหกวันแรกของเดือนนี้ไปได้จะยิ่งดีครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที ดาวพระอังคาร ดาวการเงินของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ อีกทั้งตำแหน่งของดาวพระอังคารยังได้เป็นเกณฑ์กับลัคนาเป็นรุจกโยคปัญจมหาบุรุษโยคที่ช่วยเสริมวาสนาให้กับคุณทั้งด้านกำลังใจที่เข้มแข็ง กำลังกายที่สมบูรณ์ สามารถเอาชนะการแข่งขันได้ ใครที่ทำธุรกิจกิจการที่มีการแข่งขันการประมูลประกวด ก็จะโดดเด่นและมีโอกาสชนะสูงครับ เรียกได้ว่าโชคดียกกำลังสองเลยครับ ส่งผลให้ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ไปจนถึง แปด สิงหาคมของปีนี้ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีตุลสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจร่วมกันกับหุ้นส่วน จะสามารถทำได้และประสบความสำเร็จได้ดีครับ คุณสามารถทำมาหาเงินร่วมกันกับหุ้นส่วนแล้วถูกโฉลกกับดวงคุณ สามารถที่จะมีหลักทรัพย์ มีหลักฐานฐานะได้ มีโชคและความสำเร็จทางด้านการเงินจากการสนับสนุนของหุ้นส่วนที่ดีครับ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หรือข้าราชการนะครับ หากช่วงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้ มีการพิจารณาความดีความชอบ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือการพิจารณาผลงานการประกวดแข่งขันต่างๆ คุณมีโอกาสสูงครับที่จะได้รับการพิจารณาให้ได้รับตำแหน่งรางวัล หรือความดีความชอบนั้นครับ และในเดือนมิถุนายนนี้หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย สิบเก้า บาท ซึ่งเป็นกำลังของดาวพระพฤหัสบดี หรือทำบุญเป็นสิ่งของ สังฆภัณฑ์ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ ให้กับวัด สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม บริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์แพทย์ เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครอง คู่รักหุ้นส่วน ในเดือนมิถุนายนนี้ในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้า ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณยังคงสถิตที่เรือนอริ ที่แปลว่าศัตรู อุปสรรค หนี้สิน ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านี้ อาจมีความยุ่งยาก มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะคู่ครองคนรัก มักมีเรื่องขัดแย้งกัน อาจมีการทะเลาะกันกับคู่ครอง เพราะความเห็นไม่ค่อยจะตรงกัน และไม่ค่อยจะยอมกันครับ กิจการธุรกิจที่ประกอบอาชีพร่วมกันกับคู่ครองอาจจะมีปัญหาได้ในช่วงนี้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลผู้ที่ยังโสดในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านี้ ช่วงนี้ควรจะรักตัวเองให้มากๆนะครับ ทำใจให้สบาย ให้มีอิสระอยู่อย่างสบายสุขแบบโสดๆกันก่อนก็ดีนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาที ดาวพระอังคารเจ้าเรือนปัตตนิของคุณย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนปัตตนิ ที่เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ส่งเสริมให้มีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ อีกทั้งตำแหน่งดาวพระอังคารยังได้เป็นเกณฑ์กับลัคนาราศีตุล เป็นรุจกโยคปัญจมหาบุรุษโยค ที่ช่วยส่งเสริมวาสนาให้กับคุณ ส่งผลให้ดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึง แปด สิงหาคมนี้ จะเป็นอีกหนึ่งดวงที่เด่นในด้านความรักและเสน่หานะครับ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักจะกลับมาดีขึ้นครับ จะอบอุ่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้น ดวงคู่ครองจะส่งเสริมให้คุณมีโชค และประสบความสำเร็จในด้านการลงทุน หรือร่วมทุน การลงทุนเป็นหุ้นส่วนกับคู่ครอง จะถูกโฉลกกับดวงคุณครับ จะลงทุนก็ดี ค้าขายก็ได้ มีกำไรดี เรียกว่ามีคู่ครองเป็นโชคลาภให้กับดวงคุณช่วงนี้ครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้นับว่าเป็นโชคดีมากครับ จะมีวาสนาได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ และคนคนนั้นจะเป็นผู้ที่ช่วยส่งเสริมคุณในด้านการทำงานการประกอบอาชีพ กิจการให้ประสบความสำเร็จ รวมทั้งเสริมฐานะทางการเงินให้คุณด้วย เรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมได้เลยครับ และช่วงเวลานี้หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านความรักในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า มิถุนายน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย สิบเก้า บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดี หรือทำบุญเป็นสิ่งของเป็นสังฆภัณฑ์ ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ ให้กับวัดสำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม บริจาคเป็นสิ่งของอุปกรณ์แพทย์ เครื่องมือแพทย์ ให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้ว กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเองการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ยังสถิตที่เรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่รักคู่ครองหรือหุ้นส่วนครับและหากดูดวงราศีจักรของชาวลัคนาราศีตุลนะครับช่วงนี้การที่ดาวลาภะหรือดาวโชคลาภของคุณมาสถิตที่เรือนมรณะนั้นย่อมส่งผลให้เจ้าชะตาหรือตัวคุณมักจะถูกขัดโชคขัดลาภหรือขัดผลประโยชน์ดังนั้นในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศีตุลควรงดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือเลี่ยงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนก็ดีนะครับแล้วในวันที่ สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปเลขนำโชคของคุณก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักแฟนคู่ครองของคุณและช่วงเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยญาติควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย แปด บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคารหรือบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ช่างให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนบริจาคสิ่งของเป็นอุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลเมื่อทำบุญแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ท้ายคลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ